งมากนะครับคือดีเจเริ่มปากสั่นแล้ว <laughs> เพราะเป็นแฟนคลับของเขาอยู่แล้วตั้งแต่ซีรีส์แล้วนะครับ แล้วตอนนี้ หก หนุ่มจะมาโปรโมทนะครับ โปรเจกต์พิเศษเลยเป็น fan meet ที่ชื่อว่า จี เอ็ม เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok อันเนี้ยเราพูดอาจจะยังไม่ Impact มาก เดี๋ยวให้เขาแนะนำเองนะครับ เดี๋ยวให้ หก หนุ่มทักทายชาว MellowPOP หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมเอิร์ธพิรพัฒน์ครับ
สวัสดีครับข้าวตังครับ
สวัสดีครับบุ๊กกสิเดชครับ
สวัสดีครับ ผมฟอร์จิรัชพงศ์ครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สคณพันธ์ครับ
สวัสดีครับ ผมมิกสาภาพครับ
อุ้ย damage แต่ละคน <laughs> รุนแรงจริงๆนะฮะ เอาวันนี้ไปโปรโมทกี่รายการแล้วฮะ
สาม
สามครับ
สามครับผม
ใช่ไหมคือเต็มที่เลยกับการโปรโมทครั้งนี้เออ
ยอด
แสดงว่า fan meet ครั้งนี้คือต้องพิเศษมากถึงมากที่สุด
สุด
มากๆ
เป็นครั้งแรกที่ไทย
ใช่
จริงๆแล้วเราจะจัด fan day ที่ต่างประเทศครับ แต่ครั้งนี้เป็น fan day ที่ไทยครั้งแรกของ จี เอ็ม ที วี ครับ ก็เลยมาเป็นชื่อ จี เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok
โอ้โห
ใช่ครับผม
แค่ชื่อแค่แค่ชื่อก็ยิ่งใหญ่แล้วอะ <laughs> In Bangkok เลยนะฮะ แล้วอันนี้คือได้ข่าวว่าจัด สาม วัน
สามวันวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ยี่สิบสี่ ครับ
และวันละ
วัน
สองรอบครับ
มีวันที่สองหนึ่งรอบครับแล้วก็วันที่
อ่า
ยี่สิบสอง เอ้ยวันที่ ยี่สิบสาม สองรอบ
อ่า
วันที่ ยี่สิบสี่ สองรอบเหมือนกัน
โอ้โห
ครับ
ใช่
การแสดงคือ ห้า รอบเหรอใช่ไหม
อ่าจริงๆ
รวม ห้ารอบ
ใช่ครับ รวมทั้งหมด ห้ารอบครับ
สุดๆไปเลย แต่ความพิเศษคือไม่ใช่มีแค่ สาม คู่
ใช่
ครับ
มีอีก สอง คู่คือคือคู่ของใครครับ
ปอนภูวินจุงดังครับ
แต่น้องติดภารกิจมาไม่ได้ครับ
ใช่ไหมครับพอแค่ หก คนมาก็คือแบบเต็มเต็มเฟรมเลยวันนี้
โซฟาไม่พอแล้ว
โซฟาไม่พอเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละคู่แต่ละคน spoil อ่าอาจจะมี spoil ในหลายรายการแล้ว ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
บ้างแล้วครับ
มีอะไร secret ที่แบบมาเมาท์มอยให้ชาว MellowPOP ได้ฟังบ้างเออพิเศษพิเศษหน่อยอ่าเริ่มที่
อืม
อ่ะเอาของเอาแต่ละคนไปเลย
อ่าได้ อย่างผมมาชอบร้องเพลง
อ่า
อ่ะบางคนอ่าบางบางบางคนอาจจะเห็นว่าผมร้องเพลงแบบเพลงช้า
อืม
ส่วนใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ทุกคนอาจจะได้เห็นเพลงเร็วบ้างหรือโจ๊ะเพลงตลกตลกเพลงโจ๊ะอะไรอย่างงี้อาจจะเป็นได้
อืม
ครับผมเซอร์ไพรส์ครับ
ก็คือได้เห็นเออจะเต้นแน่นอน
อ่าต้องรอดูต้องรอดู
เออต้องรอดูใช่ไหมต้องรอดู
ใช่
เพราะปกติเขาก็จะดูแบบว่าเป็นเพลงช้าๆเพราะๆโอ้โหแล้วเพื่อแฟนๆชาวไทยเลยก็คือโจ๊ะเลย
ช้าๆ soft ครับ โจ๊ะเลย
เต้นเลย
หรือว่าอาจจะแบบปกติแล้วเนี่ยผมอ่าชอบร้องเพลงช้าๆแบบเรื่อยๆ
อืม
ครั้งนี้อาจจะเป็นศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์เข้าไปแบบเต็มๆเลย
ชอบคำว่าศาสตร์มาก
โชว์พลังเสียงเออโชว์พลังเสียงเต็มๆเลย
ใช่ไหม
เออ
มีลองแบบว่า simple การศาสตร์นิดนึงให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
อะไรนะฮะ
ศาสตร์น่ะมันคือยังไงศาสตร์น่ะเอาสักสักท่อนหนึ่งได้ปะโอ้
แต่ว่าเสียงเสลดชัด
ศาสตร์ทะเลเหรอแต่เราชอบลูกคู่ของคนแต่ละคนเออเออบ้างเลยอะอะไรยังไงเออเราแบบว่า
เอาเอา
เอาแบบว่าแกล้งแกล้งก็ได้อะแกล้งแกล้ง
แกล้งแกล้งเอาเพลงของตัวเองแล้วกัน
อ่าได้
ลง
ว้าว
นะ
มีการไล่ไล่โน้ตไล่โน้ต
ไล่โน้ตไล่โน้ตอ่ะไล่โน้ตไล่โน้ต
เพลงไหน
อยากให้เธอมอง
เฮ้ย
สายตาเนี่ยอย่าไปเผยความในใจ เก็บเอาไว้แค่ในใจ
นี่เขาเรียกว่าระเบิด รุนแรง damage รุนแรงมาก แล้วนี่คือนั่งใกล้ไม่คิดว่าจะสาดขนาดนี้ ว้าว อันนี้คือแค่แกล้งแกล้ง
แกล้งๆไม่ได้ warm เสียง
นี่ขนาดไม่ warm เสียง ถ้าไปดูจริงก็คืออื้อหือแน่นอน
เต็มที่ครับ
เต็มที่ใช่ไหมฮะอ่า อันนี้ของเอิร์ธนะคะอ่ะคนต่อไปใครอยาก spoil ของตัวเอง
มิกไหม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 
ผมก็
อ่ามิกมีอะไรประสาทบ้าง
อ่าของผมเนี่ยจะเป็นการโชว์ในสิ่งที่ผมอะเคยโชว์ในต่างประเทศมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยโชว์ที่ไทย
ครับ
คืออะไร
อ่ะไม่บอกนะเพราะบอกไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น secret ไงเราจะไม่ก็ผมบอกว่าให้ spoil อาจจะแบบมีหลาย ๆ อย่างที่เราเคยเล่นไปแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเห็นที่ไทย หรืออาจจะมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋อ นี่เป็นแฟนทั้งต่างชาติกับไทยคือเริ่ม list โชว์แล้วนะ <laughs> ว่าว่ามิกซ์เคยโชว์แล้ว <laughs> ใช่ไหมแล้วก็เริ่มแบบว่ามีการแบบคิดจินตนาการเออ
รอดูครับผม
ถ้าเธอไม่ spoil อะไรเลยเหรอ
ถ้าเกิดสนใจก็กดซื้อตั๋วจ้ะ
เออต้องซื้อบัตรเท่านั้น
ใช่ครับผม
เอออ่ะ part เดียวละอ่ะเราเราเราจะไปทีละคู่ได้ part คู่ล่ะ
อ่ะ part คู่เป็นไงบ้าง part คู่
part คู่
ชอบการเหงียนเงียนนะ
เราเราก็จะมีเป็นเป็นเป็นเพลงในตำนาน
อ่า
เป็นเพลงในตำนานของเราละกัน
อ่า
แต่อาจจะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง
เออ
ให้มันดูมีความน่าตื่นเต้นมากขึ้น
อ่ะทุกคนอาจจะจำพวกผมมาจากเพลงช้า
เออ
ละครดราม่า
อืม
พวกผมจะขายขำตั้งแต่โชว์แรกเลยก็ได้ใครจะไปรู้จริงปะ
เออจริงใครจะไปรู้นะ
เออใครจะไปรู้โอ้เหนื่อย
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ใครจะไปรู้ก็ไม่
ใครจะไปรู้ไม่มีใครรู้อยู่ดี แต่ว่าก็ต้องรอดูเพราะว่าจริงๆแล้วเราทั้งสองคนก็คือตั้งใจทำมากว่าจะเป็น part เดี่ยว part คู่ก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูโชว์ของพวกเราจริงๆ เพราะว่าตั้งใจกันมากนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
โอ้โห นี่มาไปหลายรายการแล้วก็ยังไม่หลุด spoil อะไร
ไม่ไม่ชอบ spoil ไง
ใช่ไหม
แต่แบบบอกเลยว่ามันมันมีอะไรที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นและทุกคนบอกว่า เออแบบเห็นเห็นแบบผมไปเล่นที่นู่นที่นี่มาก็อยากจะเห็นอะไรอย่างนี้ที่นี่ด้วยอุ้ยพูดแล้วก็เหงื่อตก
พี่ก็เหงื่อตกเหมือนกัน
เหือนะใช้คำว่าเหือ
เหงื่อไม่ใช่เหงื่อนะ
ไปหมดแล้ว
ใช้คำว่าเหือ
เหยียดการรู้กันเนี่ยเอออันนี้แค่อันนี้แค่คู่แรกนะทุกคน
ครับแค่คู่แรก
แค่คู่แรกเราก็ได้เห็นความศาสตร์หรือการแบบอาจจะแบบ
เออ
จากแบบ
โบบะโบบะ
โบบะใช่ไหม
อ่า
จากคู่ที่อาจจะดูแบบว่าเพลงช้าๆโรแมนติกก็อาจจะได้เห็นอะไรที่
ใช่ โจะมากขึ้น
ใช่ครับโจะมากขึ้น
เออ
แต่เมื่อกี้ที่เออศาสตร์อะไม่เรียกว่าโจะนะ
งง
งง
เขาเรียกว่าศาสตร์พลังแบบระเบิดพลังเลยเออ
อาจจะเป็นหลอกในหลอกก็ได้ครับ
เออ
จริงๆเพลงเมื่อกี้นี่คือเป็น อี ดี เอ็ม นะ แต่ร้องเป็น อาร์ แอนด์ บี
อะไรมิกลองลองสักท่อนหนึ่งซิ อี ดี เอ็ม
แปลก
เออลอง simple ดิ
simple หน่อย อี ดี เอ็ม
มันยังไง
อี ดี เอ็ม อาร์ แอนด์ บี ยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวฉันตืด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 แล้วแกร้องเพลง
อ่าตืดตืดใส่ไป
โอ้โห
ไม่ได้ซ้อมกันด้วยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ซ้อมนะอันนี้คือสดๆเลยอ่ะเริ่ม อย่าเรียกว่า อี ดี เอ็ม
ไปต่อเร็วไปต่อมีจังหวะแล้ว
แล้วแล้ว
ไว้แค่ใน
ตอนนี้เดี๋ยวนะ
เออพอแล้วไป
เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไร อี ดี เอ็ม หรืออะไรแล้วเมื่อกี้เรียกว่าร้องเพลงเหรอ
ร้องไห้
อันนี้เขาเรียกว่าแกล้งแกล้ง
แกล้งแกล้ง
แกล้ง
เป็นการ spoil เบาๆก่อนเออ
ถ้าใครจะดูของจริงวันที่ ยี่สิบสอง
ใช่ไหม
หนึ่งทุ่ม
เออ
สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
เดี๋ยวไม่ปิดเดี๋ยวไม่ปิดรายการเลยอย่างนี้อันนี้ละบิวละเออ อันนี้แค่คู่แรกเอายังเหนื่อยขนาดนี้แล้วอ้าวเอามีถามว่าประเทศที่จัดโชว์เราประทับใจเอออ่ะมีการย้อนไปสู่ fan meet ที่เราเคยไปมีประเทศไหนที่ประทับใจบ้างเอาเอาให้คู่แรกมาว่า
อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้ว Fan Day อ่ะเคยจัดที่ต่างประเทศมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้คือจัดที่ประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ถ้าถ้าถามว่าความประทับใจยังไง ก็คือจริงๆแล้วว่ามันมีทุกประเทศมีความ signature ของเขาอยู่แล้ว อย่างเช่นเอิร์ธอ่ะนอกจากแฟนคลับที่มีที่เรารู้สึกว่าตื้นตันใจกับเขาอะไรเงี้ยอาหาร
โอ้
ใช่อาหารคือในในแต่ละประเทศที่เราได้ไป fan meet เนี่ยเขาจะมีอาหารเวลาแบบมื้อกลางวันมื้อเย็นมื้อเช้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นอาหารพื้นเมืองของเขาเออรู้สึกว่าเอ้ยเรามาถึงแล้วแหละ นอกจากมาให้ความสุขกับแฟนคลับ เราก็ได้ยังเราก็ได้ยังมากินเอ่ออาหารพื้นเมืองของเขาด้วย
เป็นวัฒนธรรมของของเขาด้วย
ใช่เป็น culture ของเขาใช่ครับ
เออก็คือประทับใจทุกประเทศนั่นแหละนะฮะก็มีความแตกต่างกันไปอ่าอันนี้คู่แรกผ่านไปอ่ะคู่ที่สองเอาเอาทีละคนก่อนเอาเดียวก่อนยังไง
ก่อนเลยเพื่อน
ครับ
เฟิร์สครับ
ก่อนเลยเพื่อน
ครับผม เอ่อคำถามว่าอะไรนะครับ
มีอะไรบ้างใน
เหมือนเหมือนกันเลย
Fan Day
part
อ๋ออ๋อมีอะไรใน Fan Day บ้าง
เดี่ยวของเราก่อน part เดี่ยวของเราก่อน
ครับผม ก็จริง ๆ อย่างที่บอกครับมันมันแบบเซอร์ไพรส์จริง ๆ เพราะว่าทุกๆโชว์จัดจัดเต็มมากกว่าเดิมแน่นอนครับ ใช่อาจจะมาเป็นแบบเรื่องราวก็ได้
อ๋อ
อาจจะเป็นหนังสั้นเรื่องหนึ่งก็ได้ต่อกันเป็น
เป็น story
story อะไรอย่างนี้ก็ได้
ลายเรื่องบนเวทีเลย
อ่าใช่ใช่
ใครจะไปรู้ล่ะ
เออครับ
ใครจะไปรู้ล่ะ ไม่มีใครรู้
ใครจะไปรู้เพราะไม่มีใครรู้เออชอบการส่งรับของเขาบ้างเออใครจะไปรู้ล่ะเออ
ครับแล้วก็เพลงเพลงอาจจะแบบเออมีเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรฮะเราเราชอบฟังแล้วเราอยากร้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับก็จะเอามาให้โชว์เอามา
ครับ
ก็ส่วนส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นการ represent ตัวเราเนี่ยแหละครับผมใช่ แต่ก็อยากให้รอติดตามครับ
อ่าอุ้ย character เขาแตกต่างกันกันหมดเลยอ่ะ <laughs> โน้ตดีดีอ่ะ คนต่อไปเฟิร์สบ้าง
เริ่ม analysis แล้วนะ เริ่มวิเคราะห์ตัวละคร
ใช่แล้วฉันขนลุกแล้วฉันแบบว่าเป็น เอฟ ซี ไงเอออะไรค่ะ spoil ของของตัวเอง
ครับก็ในโชว์เดี่ยว part ของเฟิร์สก็จะมีการเลือกเพลงที่เฟิร์สอยากจะร้องครับ แล้วก็ให้มันสอดคล้องไปกับธีมเรื่องที่เรามีการคิดร่วมกันครับ
เออ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่หลายๆคนยังไม่เคยฟังเฟิร์สร้องเพลงนั้นครับ
ว้าวใครจะไปรู้ล่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะ ฉันจะร้องเพลงอะไร
ก็ตอบอีกว่าไม่มีใครรู้
ไม่มีใคร
อ่าแล้วแนว
ก็ยังไม่รู้
แนวมันเป็นแบบประมาณไหน เป็นประมาณไหนเฟิร์ส
ครับ
spoil ได้ไหม
ก็ จริง ๆ เรามีการคิดคอนเซปต์ภาพรวมของโชว์ โชว์ของเราทั้งโชว์เลย มันจะมี story เรื่องราวอย่างที่เขาตางบอกเลย อุ้ยนี่ฉัน spoil เยอะไปปะเนี่ย
เริ่ม spoil ถึงคอนเซปต์แล้วใช่ไหมฮะเล่าเล่าได้ไหมเอ่ยทีทีมงาน
อ่าเดี๋ยวเล่ากลางๆแล้วกันครับ
กลางๆเออ
ก็ก็จะมีการคิดคอนเซปต์ภาพรวมของโชว์คู่ของพวกเราทั้งโชว์เลยครับว่าเป็นการเดินทางอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็เรามีการเลือกเพลงมาประกอบคอนเซปต์เรื่องนั้นด้วยครับ ก็คือทุกเพลงอ่ะจะอยู่ใต้คอนเซปต์นั้นครับ
อุ้ยอันนี้ชัดนะเฟิร์สแอบแอบ spoil ชัดอ่ะย้อนมานิดนึงเราคอนเซปต์อะไรลูก
ตายละ
เราคอนเซปต์อะไร
ไม่จริงๆเป็นภาพที่คร่าวๆคร่าวๆใช่ใช่
อ๋อ อันนี้คือเป็นตัวแทนหมู่บ้านมา เอออ่ะทีนี้ทีละคนเอาคนต่อไปบ้างอ่ะฟอร์ดบ้าง
ครับผม ก็อย่าง
ของตัวเอง
พวกเราก็มีการคุยกันไปบ้างแล้ว อย่างที่เราคิดกันก็ของเราจะเป็นเหมือนเป็น story ที่แบบคิดร่วมกัน
ใช่เป็นเพลงที่พวกเราชอบทั้งคู่เพราะว่าบุ๊กกับฟอสอะทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลย
เออ
แต่ว่าจะมีเพลงที่แบบเราจะคล้ายกันใช่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แฟนๆรู้ไหมครับว่าแนวเพลงคือแนวเพลงไหน เป็นยังไง
บุ๊กว่าน่าจะ
มีคุยคุยกันบ้าง
เออมีคุยแฟนๆก็น่าจะพอรู้บ้างแหละครับว่าเราชอบเพลงแนวแนวไหน
แบบเราเพลงเร็วมาตลอดเราก็แบบคุยว่าเอ้ยเราลองเพลงช้ากันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อื มสลับกันสลับกันใช่ไหมสลับกัน
ใช่
เพลงเดิมกลายเป็นเพลงช้า
เราอยากลองเพลงช้าบ้าง
แต่เพลงให้เต้นก็มีครับแน่นอน
มีทุกอารมณ์
บุ๊กนี่โอ้โหเรื่องเต้นนี่ขอให้บอก
เออ
คนเนี้ย
ฉันชอบเสียงเฟิร์สมากเฟิร์ส
ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้เอออาจจะมีแบบว่าอาจจะมีเรื่องราวดราม่าของคู่นี้เกิดขึ้นบนเวทีว่าเป็นเส้นเรื่องใช่ไหมเอออาจจะเป็นอย่างนั้น
อาจจะเป็นไปได้
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ เออ
เราก็ไม่รู้
แล้วใครจะไปรู้
แล้วใครจะไปรู้
แกรู้ไหมแกรู้ไหม
ฮะ
เราก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้
วันนี้ฮะใครใครใครครับใคร
ใครเต้นอีกครับ บุ๊กเต้น
พี่บุ๊ก
บุ๊กพี่บุ๊ก
บุ๊กเต้นอะไรครับ
นี่ไง อ่ามังงึกมัง
มีการเตรียมเพลงแล้ว
เอาถ้าถ้ามังงึกนี่ก็สามคนสี่เอาสี่คนนะ
เออ ใครใครบ้างใครบ้าง
บุ๊กเต้นอย่างอื่นดีกว่าบุ๊ก
อ่ะให้นิดนิดๆใช่ไหมให้บุ๊ก spoil เบาๆใช่ไหมฮะ
อ่ะรอชมได้ไหมรอชมรอชม
รอชมรอชมดีกว่าครับ
ใครจะไปรู้
ใครจะไป
เออเคยจะไป
ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้
ตอนนี้ฉันจำชื่อใครจะไปรู้แล้วนะ ใครจะไปรู้ fan meet เออ อ่ะแล้วแต่ละคู่อ่ะขอเหลืออีกสองคู่
ครับ
part คู่บ้างฮะ
ครับ
แล้วเขาต่างยังไงอ่ะ
อืมก็อย่างที่บอกคร่าวๆแหละครับว่าเรามีภาพคร่าวๆไว้แล้วว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ใช่ครับก็อาจก็อาจจะเริ่มด้วยการร้อยเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
ครับ
ครับ
คือเราพยายามถามซ้ำเพราะว่าพยายามจะดึง spoil
จริงๆจริงๆเล่าได้จริง ๆ เล่าได้คร่าวๆครับว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นตัวเราสองคน แล้วก็เป็นการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนครับนี่ผมบอกไว้กว้างๆประมาณนี้แล้วกันส่วนมันจะเป็นยังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนมารอติดตามครับ
เพราะว่าที่ถามย้ำเพราะว่าจะเห็น part การทำงานร่วมกันคู่กันของแต่ละคู่ด้วย
ครับ
ก็คือมีการดีไซน์ออกแบบร่วมกันถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่จริงจริงๆเขาเรียกว่าอะไรนะครับไม่ไม่ว่าโชว์จะออกมาเป็นแบบไหนก็เราก็เชื่อว่าทุกๆคู่ทุก ๆ คนอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากเอาความเป็นตัวเองออกมาให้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 ทุกคนได้ดูมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
แต่แฟนๆก็คือกรี๊ดกร๊าดแน่นอน
แน่นอน
อยู่แล้วอ่าส่วนคู่สุดท้ายบ้างคู่สุดท้ายเขามี character บางอย่างที่น่าค้นหามากทุกคนเขาจะมีความ cool ๆนิ่งๆแบบ
Daddy ครับ
Daddy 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 อ่ะให้ Daddy บอกก่อน Daddy แบบ part คู่ของเราเป็นยังไงฮะพิเศษยังไง
อืม part คู่ของเราก็มันก็เป็นโชว์ที่เราไม่เคยโชว์ที่ไหนแหละครับเราก็มีคุยคุยกันมาบ้างแล้วว่าเออเราลองไป
อ่า
way นั้นกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสียงแหบเหมือนกันนะ
ครับเราลองไป way นั้นกันบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ
ลองอะไรที่มันแตกต่างดูบ้างป้าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบแต่ละ
บ้างป้า
อะไรอย่างเงี้ย
เสียงแบบเซ็กซี่
ใช่ใช่ใช่คุยคุยกับพลอยไปแล้วครับก็แบบเรื่องเรื่องการเลือกเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ลองแนวใหม่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลองอะไรใหม่ๆกันบ้างปะเออ อยากให้พูดให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะอยากถามกันอ่ะเออ
อันนี้จะให้หลุดอย่างเดียว
ได้ลองไม่ใช่ อยากลองอะไรใหม่ๆกันบ้างปะอะไรอย่างเงี้ยอ่าถ้าเป็น inner ของเราเราเราจะพูดประมาณไหน
ว่ากล้องไหนเนี่ย
นี่ติดตามเลย
เพราะว่า character เขา
รอดูเลย
character มากอ่ะเริ่มเลยฮะ
ลองอะไรใหม่ๆกันบ้างปะ
อุ้ยเท่มากเดี๋ยวก็โดนหรอกอุ้ยชอบ
อยากให้โชว์แรปหน่อยพี่
ครับ
แรป
ใครนะครับ
เขาตังโชว์แรปไปเลย
ผมไม่ใช่ main rap เท่าไหร่นะครับผมนี่แรปเก่งมาก
แรปครับเอออ่าไหนพี่ตังลองสิ
แรปแรปอะไรอ่ะแรปอะไรอ่ะ
แฟนๆส่งมาซะแบบว่าแรปแรปมันเอิร์ธก็ได้เมื่อกี้แต่ อี ดี เอ็ม
ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้
ไม่มี
ใครจะไปรู้
แรปได้มาก็ หรือว่าเก็บไว้
เก็บไว้
เก็บไว้ spoil แต่เมื่อกี้พาเต้นอะเอาจริงคืออยากดูจริงนะมีแบบว่านิดๆได้ไหมฮะ นิดๆได้ไหมใครสามารถไหม
ยกโยกยกโยก
ยกโยกอะยกโยกให้เราแบบ <laughs> ยกโยกให้เราดูอะได้ไหม
เฟิร์สเก่งเต้นสุด
เออมีการโยนมีการโยน
ใครจะไปรู้ล่ะว่าผมเก่งเต้นอ่ะ
อ่า
ยังเพิ่งรู้วันนี้เลย
งานให้เฟิร์สนำเบาๆได้ไหมล่ะเออมีดนตรีได้ไหมล่ะ
เราจะเต้นนี่กันสิ่งที่เราโชว์กันบนเวทีคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อ่า
ผมจะให้ทุกคนเต้นตามแบบพร้อมๆกัน
อ่ะให้เฟิร์สเป็นผู้นำ
เออเต้น
เต้นด้วยกันสิ
อ่ะเริ่ม
ไปทุกคน
stand by
หยิบมือขึ้นมา
อันนี้ด้วย
ผมจะทำเป็นเพลงโอเคไหม
โอเค
หนึ่งสองสาม
ยังไม่ตรงกันเลยไม่ไม่
ไม่ ไม่
ไม่ขวาก่อน
ทำเมื่อกี้เหมือนไม่ใช่เพลง
เพลงอะไรอ่ะ
แล้วบุ๊กบุ๊กนำบุ๊กนำให้หน่อยนำให้หน่อยนำให้หน่อย
ขวาขวาหรือซ้ายก่อน
ขวาก่อน
โอเคอ่ะมา
ตื่นตื่นต้อง
ลืมตั้งแต่เหมือนนะ เออจริงๆก็จริงๆผมว่า
ใครจะไปรู้
ใครจะไปรู้ใครจะไปรู้ว่าเราเต้นอะไรกัน
อันนี้คือแค่ spoil นะทุกคนเขาแกล้งเต้นเฉยๆเออ
ว่าเขาไม่ได้แกล้ง
ลืมจริงจ้า ลืมจริงจ้า
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ เอาเป็นว่าไปดูกันเต็มๆเนาะเออใน fan meet นี้ใช่ไหมคะเออเมื่อกี้คือมันสดๆไงทุกคนมันสดๆงั้นเอาอย่างนี้ให้แต่ละคนฝากไปเลย fan meet นี้อย่างไร ฝากเลยว่า <laughs> ซื้อบัตรยังอะไรยังไงที่ที่ไหน <laughs> ชอบเอิร์ธอ่ะเริ่มเอิร์ธอ่ะเริ่มที่เอิร์ธก่อน
เอาเลยเหรอ
เริ่มเลย
ก็ฝากด้วยนะครับจริงๆแล้ว ไม่ได้มีแค่นี้มีอีกสองคู่นะครับผมทั้งปอนด์ภูวินแล้วก็จุงดังครับรวมกันเป็นสิบคนห้าคู่นะครับผม
ครับ
บอกเลยว่าเราตั้งใจกันมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกของ ประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพด้วยปกติเราจะไปจัดที่ต่างประเทศแต่เนี้ย จี เอ็ม ที วี Fan Day in Bangkok ครับก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันนะฮะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีบัตรตอนนี้สามารถซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับแล้วก็สถานที่จัดคือ Union Hall ศูนย์ค้า Union Mall ครับ
ใช่ครับ
บัตรมีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบ้าง
ห้าพันห้า
มีหลายราคาให้เลือก
หลายราคาให้
มีราคาให้เลือกเลยใช่เยอะมาก
ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรฉันจะไปซื้อ ชอบมากเออ
ยังเหลือ
ผมซื้อให้ผมซื้อให้ผมซื้อให้
ใช่ยังเหลือบัตรอยู่นะครับยังสามารถซื้อได้อยู่นะครับ
เออ exclusive
จริงๆเนี่ยจริงๆทุกครั้งที่เราไป fan meet ต่างประเทศกันเนี่ยจะมีแฟนๆชาวไทยครับชอบพูดว่าช่วยกลับมาจัด fan meet ที่ประเทศของฉันที
โปรดมาเยี่ยมที่บ้านเมืองของฉัน
ใช่ซึ่งณตอนนี้ในวันนี้เนี่ยพวกเราก็กลับมาจัดให้ที่ประเทศไทยแล้วครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ
ใช่แล้วเราก็จะบอกเลยว่าฉันกลับมามี fan meet ที่ประเทศไทยแล้ว
เออฉันมาแล้วนะใช่ไหมเออ
ฉันมาแล้วทุกคนต้องมาเข้าใจไหม
แล้วเธอจะไม่ซื้อได้อย่างไรหรือ
เอออ่ะมีใครอยากฝากอีกไหมฮะเออฝากบุ๊กบ้าง มีไหมมีแบบ
มาดูอะไรใหม่ๆด้วยกันปะ
พูดน้อยแต่ต่อยหรอ
ดูแบบว่าของของเอิร์ธนั่งมือไปหลังมือเลยอะเอิร์ธแบบใส่ฮาของเขาเป็นใส่ cool อ่ะ
มันคนละ
เท่เลยอ่ะ
คนละ
โอเค
บุ๊กบุ๊กอยากฝากอะไรไหมบุ๊กบุ๊ก
พี่บุ๊ก
หน่อยนึง
ครับก็ มาดูกันเยอะๆนะครับมาดูอะไรใหม่ๆ fan meet เราไหม
แล้วนี่คือกลุ่มปากลอยนะคือกรีดอ่ะทุกคนแค่นี้ยังแบบว่าสัมสัมผัส damage ความรุนแรงได้ขนาดนี้นะฮะ ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดกันสำหรับ หก หนุ่ม แล้วก็มีอีก สอง คู่เนาะ
ใช่ครับ
อ่ามีสิบ
ความฟินจุงดัง
มีทั้งหมด สิบ คน ห้า คู่นะครับ คือฟินอย่างแน่นอนสำหรับ GMMTV
FanDay in Bangkok
เอออ่ะขอบคุณนะพวกหนุ่มมากเลยนะคะ
ขอบคุณพี่ปาร์ตี้ด้วยครับ
สนุกสนานมากเลยเวลาน้อยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ แล้วก็อย่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
บ